สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้ง วันนี้สาวยูกับพากันมาเที่ยว ลิ่น อยู่ที่หน้าถ้ำ บ้านนากอกท่านผู้ชม
อันนั้นเหรอถ้ำเห็นปะ
ทำไปเลยโอ้ตัวนี้ว่าขึ้นนั่นออกคืนนั้นไม่
ถ้ำเนี่ย
เออนั่นบอกบอลเจ้าวะค่ะ
เท่าคนเลย
ถ้ำอย่างเนี่ย
เออ
วางอีเลิมทำทำอีเลิม
วังอีเหลิม
วางวางวางถ้ำอีเลิง
วังอีเลิมบ้าน
แต่ว่ามันเป็นวางอยู่นี่เนาะ
บ้าน
บ้านนากอก
หนักเกาะใน
บ้านนากอก
สองคนนากอกในกับนากอกนอก
เดี๋ยวเด็กๆเขาพากัน รีหลายคนขนาดนะ
มาเล่นน้ำ
โอ้อากาศมันเย็นให้ได้ได้เท่าค่ะ
สบายดี
นี่บนนี่ถ้ำอันนี้บนนี่ เออฮะเดหน้าถ้ำ
อ่า ผู้บ่าวกันหลาย
ตัวเช้า
อันนี้เหรอที่ที่ถ่ายที่ทำคอนเทนต์นะ
แม่นแม่น อ๋อน้ำเย็นขนาด โอ้เย็นขนาดเลยเลย
น้อยนี่ น้ำเย็นมากน้ำใสมากเลย ผมวันนี้ไปเอากางเกงมาเนี่ย
เออคอยบอกจะว่ามันไกลอยู่มันไกลอยู่
เออไม่เลย
ไปแวะเอาแล้วก็พากันมาอาบกันยังไง
โอ้
ช่วงอ่าช่วงเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะนะน้ำไหล สวยงามขนาด
สาดน้ำลึกบนโอ้ท่วมหัวเลย
ลึก ลึกมันบ่แห้งเลยได้
โอ้
จนทั่วฤดูฝนมาแล้วก็น้ำมาคือเก่า
ปลาคือลอยน้ำเก่งขนาดทุกคน
เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำ
เออ
เขาลืมเคยสิ้นเคย
ปลา
ค่ะโอ้เย็นค่ะแรง
อ๋อ โอเคโอเคทุกคนประมาณนี้นะเดี๋ยวมันสิติดเซนเซอร์
<laughs>
<laughs> โอเคประมาณนี้บ้าน
เอาบ่ถ่ายเอาถ่ายเอาแถวนั้น
นากอกนะเด็กน้อยเล่นน้ำนะทุกคน เออเดี๋ยว ที่พาไปใส่ต่อนะโปรดติดตามด้วยนะ เดี๋ยว
โอ้ถึกใจเด็กๆขนาดเนาะ เป็นแต่อยากอาบเด้ เบิ่งเขาควงแห่ทางนี้ท่านผู้ชม ถ้าไผเบิ่งคลิปสาวยูอ่ะติดตามสาวยูไปเบิ่งคืนหลังก็ได้เนาะสาวยูเคยมาถ่ายหลายครั้งนะ อยู่ที่นี่เขาเจ้าหาปลา อ่าใส่หม้องบ่เอาปลาหุ้มเป็นอย่างนะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านนี่แหละเนาะสาวยูมาหลายครั้ง แต่น้ำอยู่ว่างนี่มันจะบ่แห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ย มันเย็น น้ำใสน้ำเย็นท่านผู้ชม โอ้ท่านั้นมันก็ขาดเป็นว่างเป็นว่างนะท่านผู้ชมเอ้ย ขาดหลายแล้วท่าน ถูกใจเด็กๆลอยน้ำ
ตายเลยกูน้อยแล้วมึงปีก็ยังป้าจะข้ามเขาไง ผู้ใช้เป็นใจผู้นี้อยู่ ไม่ใช่
คุณน่ะ คุณน่ะ เย็นคัก ฮะบินโดรนได้บ่ได้บินอยู่พุ่นนะ โอ้ตีลังกาเลยเขาเอานะพุ่นน่ะ นั่นคือหน้าถ้ำท่านผู้ชม หน้าถ้ำวังอีเลิง มาเบิ่งนำกัน ไม่ซื้อถ้ำนะ มันมีน้ำบ่
มีอยู่น้ำน้ำอยู่ในตุ๊ก <laughs> กินเนาะ
แต่ว่าอยู่ในนะมันมีน้ำเสียดอก ปิดเสียงเพลงให้แน่ค่อยสิย่างเข้าไปได้
เออ มันจบเยอะเลย
พี่จะเกมแน่พี่จีเกมแน่
อ๋อจบ ว่าเชื่อมัน
ใช่ วิ่งนี้ตามความ
เออเย็นคักเลยอ่ะเข้าไป เข้าไปซอสพักนั้นบ่
เปิดแล้วไหม
เข้ายากมันหอมโพด
บ่เข้าบ่ได้ดอกมันหอมโพด
คานเข้าเข้าได้
เออคานเข้าก็ทรมาน อืมเย็นแท้ลมออกมาในถ้ำนี่ก็บ่จัก
ว่ามันมาจากรูแล้ววิ่งวิ่ง
ส่งโปรดได้หรอ
เออนั่นเหรอเบอ
คุณได้คุณคือโซกุระ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเข้ามานี่เย็นปับ
ตัวเสา
ปะคักแท้ ได้ซื้อจะว่าเข้าละซอสตรงนั้นบ่ อยู่เทิงพุ่น เออ อันนี้ดิ
บ่มีมีแต่ขึ้นกรุบกรุบกริบแล้วก็ลง
เออ ยามผลน้ำน้ำมีแล้ววันนี้เนี่ย
มีหั่นแหละเด้น้ำมันออกจากน้ำบ่อออกจาก
น้ำบ่อออกไปใช่นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวนี้แห้งแล้วเหรอวะ
แห้งแล้วยามกระโดดเจ็บนี่ปลาขึ้น
เดี๋ยว ปลาออกมาจากถ้ำ
ปลาลงปลา
ปลาออกมาจากถ้ำใช่นี่มันบอก ในทางเขามาถ้ำเขาท่านผู้ชม อ่ะไปอาบน้ำ เอาแล้วเมื่อละ โอ้ทางนั้นทีมงาน กำลังบินโดรนอยู่ กำลังทดสอบโดรน เบิ่งสนุจะพาย่างกลับคืน ก่อนจะมาเจอถ้ำนะย่างมาแบบนี้เนาะท่านผู้ชม ก่อนจะมาเจอถ้ำ เราก็จะย่างเข้ามาฮ้อนสำใดก็ย่ามาฮ้อนที่แดด มาฮ้อนบนนี้เย็นนะแดดสำใดก็ย่าอยู่นอกมานี่เย็นปั๊บ มันเป็นหน้าถ้ำ เล็กน้อยเขาเจ้าก็มักมาอาบน้ำ มานี่ก็จะเป็นวังน้ำเลยท่านผู้ชม เป็นสายน้ำลงไปพุ่น นั่นเด้ แล้วมันก็จะเป็นขัวที่สายุเคยมาถ่ายหลายครั้งค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำมันแห้งแล้วไป มันเป็นวังน้ำมันบ่ไหลเลย มันจะเป็นวังน้ำบ่ไหลเด็กน้อยเขามาอาบน้ำ จะเป็นแบบนี้แหละ เขาเอิ้นว่าวังห้วยห้วยอีเลิม เขาก็พากันมาอาบอยู่นี่ ชาวบ้านก็ ใช้อาบใช้หดผัก ปูปลากุ้งหอยก็พากันเก็บเอาอยู่นี่ เด็กวัยจุดสุ่มเด็กวัยรุ่นมาลิ้น หลังจากอาบแล้วอาบน้ำแล้วก็พากันขึ้นมาลิ้นโทรศัพท์อยู่หน้าถ้ำเพราะว่ามันเย็นท่านผู้ชมอ่ะ แม่อะ เขาก็ยังลิ้นอยู่คือเก่า น้ำเย็นเย็นค่ะขนาด เรื่องน้ำเย็นท่านผู้ชมสนุจะสัมผัสให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เย็นคักขนาดได้ท่านผู้ชมไปฮ้อนสำใดก็อย่าเข้ามาอยู่หน้าถ้ำเข้ามาอยู่ หน้าน้ำนี่จะเย็นคัก เด้แมงวันใหญ่ขึ้นแล้ว แมงวันใหญ่ขึ้นแล้ว เด้มาสบายดีก้องไว้สบายดีไว้ โอ้ตีลังกาเลยพุ่นนะ ทางนั้นบินโดรนแล้ว บินโดรนเห็นหมู่บ้าน ถูกใจเด็กๆขนาดได้อาบน้ำ
มึงสีดำบ่ ฉันมึงคือมาโยนกูดำได้
เย็นเด้เย็นจังเลย ถ่ายอาบแล้วเราก็ออกเมื่อเด็กๆกะ พากันลิ้นอยู่หน้าถ้ำอีก เสียงรถจักร ทางนั้นก็แปลงโทรศัพท์อย่างใหญ่ เด้วัยรุ่นกำลังมาหลายๆคน เออเขามาอาบน้ำอ่ะ เด็กวัยรุ่นเด็กน้อยกำลังละซ้ำ อืม เก่งหลายเด็กน้อยแดดน้ำอาบน้ำ หน้าถ้ำซะนะกะ โอ้เอามากระต้อมาเตะบาทนี่ พากันแงนเบิ่งขนาด พากันตื่นโดนเนาะเด็กๆ แมงวัน แมงวันใหญ่ละหั่น มีแมงวันใหญ่มาลิ้นแล้ว โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้สายูกับท่านผู้ชมมาเบิ่ง อ่าบรรยากาศ อยู่ที่วังห้วยอีเลิงเนาะแล้วก็เบิ่งหน้าถ้ำอัน อากาศเย็นเนาะ มาเบิ่งเด็กๆเขาลอยน้ำเด็กๆในหมู่บ้าน โอเคอย่าลืมพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยูหน่อยเด้อ